ไงมั่ง ได้อะไรมั่งยังอ่ะ
ไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยเหรอ ไหนอันไหนน่ารักอ่ะ อันนี้ก็น่ารัก
ไหน ทำไมพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งนู่นสติทตรงนู้นก็สติทน้องลิน
อยากได้อะไรอ่ะ
ดูดิ
โอ้ พ่อมันไม่อยากซื้ออะไรอ่ะ
อะไรนะ
พ่อเชียร์อะไรให้มันไปหมดไม่แต่
พ่อซื้ออะไรให้น้องลินเหรอ
ไม่ได้หนู น่ารักอ่ะ พ่อ วางไม่ได้นะ
ก็น้องลินยังเดินไม่ทั่วเลยน้องลินให้เดินให้ทั่วก่อนสิ พ่อดูราคาก่อนนะ
เกมเร็ว นี่ไง เจอแล้ว
ดูอะไรอ่ะออกกิฟ
สวยมากเลย
สวยมากเลยด้วย
อันนี้เหรอ
ไปดู Care Bear ต่อไหม
ไม่เอาอ่ะ
อ้าว
ไม่ดู นี่
อ๋อ กี่ผมแล้ว
ไป
หน้าเริ่มงอแล้ว
กี่โมงพ่อ
กิฟติดผมน้องลินเหรอไปดูตุ๊กตากันต่อดีกว่า แล้วถ้าแล้วถ้าพ่อซื้อให้แล้วน้องลินจะกอดมันเหรอ
นี่ไง
น้องลินจะกอดมันหรือเปล่าเหรอ
อันนี้มากน่ารักเกาะได้นะพ่อ ลูฟี่น่ารักไหมพ่อ
น่ารักเหรอนี่ น่ารักไหนไหนไหนดูหน่อยกันหน้าลินนี่มันน่ารักเหมือนกันไหมดูดิ ดูใกล้หน้าลินดิ เอ๊ะใช้ได้นะ เอาแล้วอันนี้อ่ะอันนี้อันใหญ่กว่า
โอ้ my god อันนี้ก็ใหญ่ เฮ้ย พ่อนี่ไง ไอ้ใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ ดูราคาให้พ่อหน่อยดิ
โอ้สีชมพูนี่พ่อ
ไหนอะตัวสีไหนอะ
นี่ไงลูกเล็กว่ะ เออ อุ้ยอุ้ย
ไหนขอดูหน่อย
ยักษ์ปักปักปัก
แล้วน้องลินจะกอดมันหรือเปล่าว่าพ่อซื้อไปอ่ะ
ไม่ค่ะ มันน่ารักถ้ามันน่ารักนั่นก็กอดมาอยู่แล้ว
ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
โอ้ย
อยากได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่พ่อโบ
เนี่ยตัว อ่ะ ตัวนี้น่ารักกว่าปะ
น่ารักกว่า นี่ไงเปิดเลย
ไหนชอบตัวไหนอ่ะสองตัวนี้ชอบตัวไหนอ่ะ
ชอบตัวนี้
อ่ะชอบตัวนั้นก็ถือไว้
โอ้
ไหน ไหนดูดิ เอาหน้ามันกับหน้าลินคู่กันดิ อันไหนมันน่ารักกว่ากัน
โอ้
ไหนลิน ลินหันหน้ามาหาพ่อหน่อย ลิน น้องลิน ไหนขอดูหน่อย
พ่อเก็บ
อ้าว ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
อ้าว
เล็กจะไปเลือกสี เรื่องเนี่ย
<coughs> ไหนน้องลิน น้องลิน เอาตัวนี้ น้องลิน น้องลิน ถ้าตัวนี้พ่อซื้อให้น้องลินเอาไหม
เอา อยากนี้ พ่อใส่กิ๊กก้าไหมอะ
ใส่ตะกร้าด้วยเหรอ
ไปหากาก้าจ้า
เอาแล้ว น้องลินเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วจะหาตะกร้าแล้ว
อันนี้ก็น่ารักดีนะพ่อ ชอบอ่ะ พ่อดูลิซ่านี้มาเร็ว พ่อถือไหมล่ะ
น้องลินอยากได้เหรอ
ใช่
ไหนดูราคาก่อนเร็ว อ่ะ ไป เราออกจากตรงนี้ได้แล้วลูกไป ไปไป
กาก้ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เราไปจ่ายเงินเลยไหม จ่ายเงินเลยนะคะ
รู้แหละ
โอเคไป
รู้อะไร นี่คืออะไรอ่ะพ่อ
โอเคนะ โอ้โห แย่แล้ว น้องลินเราจบคลิปเลยดีกว่านะ
เอาที่อยู่พ่อดูให้หน่อย
นะบ๊ายบายก่อนเร็ว นู่นเอาอีกอันแล้ว
ดูราคาให้หน่อย
ควบคุมตัวเองไม่ไหวแล้ว ลินบอก ไม่บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
เฮ้
พ่ออันนี้นะคะบ๊ายบาย